หนูแบบว่าไม่ได้ซื้อใบที่เป็นแบบคลาสสิกเลยค่ะ
สีแดง อ่า
เพราะว่าหนูชอบอะไรที่มันแบบดูเป็น seasonal ดูแบบมันตะโกนในแบบของมันแล้วอะ
ค่ะ แล้วอันนี้
คืออะไร
คืออะไร
อันนี้มันคือเป็น stocking ค่ะ มันเป็นแบบถุงน่อง อันนี้ก็
ถุงน่องชาแนล
เป็นถุงน่อง
ชีอยากรู้ว่าถุงน่องชาแนลเนี่ยราคาเท่าไหร่
คือคือหนูหลอกแม่ไว้อะถ้าแม่มาดูรายการ
หรอ
อ่ะ
นี้อะ
บอกแม่เท่าไหร่
บอกแม่ไว้ประมาณหมื่นหนึ่งประมาณนี้
โอเค โอเค ให้แม่เข้าใจต่อไปว่าหมื่นหนึ่งแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถไปเช็คราคาได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในรายการติดตะกร้านะคะ วันนี้เนี่ยอยู่กับนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ของวงการนะคะ หนังที่แบบว่าทำให้เราทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือที่น้องเล่นเป็นฝาแฝดกัน อ่าพูดมาขนาดนี้แล้ว น้องใบปอค่ะ
ไม่
สวัสดี
ตอนแรก
สวัสดีค่
ค่ะ
เราเข้าใจว่าเป็นพี่มาช่ามานะตอนแรก
ะ เฮ้ย
แฝดเหรอพี่ฝน อย่างแรกก็คือต้องถามก่อนเลยว่าน้องใบปอเริ่มต้นแบบแต่งตัวจากตอนไหน
แม่ชอบเล่าให้ฟังค่ะว่าหนูอะจะเป็นแบบว่าตอนเด็กๆเวลาแม่จับแต่งตัวอะไรเงี้ยแม่ก็จะมีเหมือนลุคที่แบบอ่ะเขาชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็จะแบบไม่ไม่เอาหนูมีแบบสิ่งที่หนูอยากใส่เองถ้าวันไหนแม่ให้ใส่กางเกงหนูก็แบบเอ้ยจะใส่กระโปรงแต่ถ้าวันไหนแม่อยากให้ใส่กระโปรงหนูก็อ่ะหนูจะใส่กางเกงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่าเหมือนอารมณ์เหมือนเลือกชุดเองตั้งแต่เด็ก
เลือกชุดเองตั้งแต่เด็กแม่บอกว่าแบบเป็นคนเรื่องมากเรื่องเสื้อผ้ารักสวยรักงามอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
และอยากรู้ว่าตอนเนี้ยจะซื้อของน้องใบปอซื้อจากไหน แล้วแบบได้อะไรเป็น inspiration ในการว่าเราอยากได้อันเนี้ย
ช็อปตามแบรนด์ ไอ จี ก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราแบบไม่ค่อยมีเวลาหนูค่อนข้างจะหาแบรนด์ ไอ จี แบบค่อนข้างเยอะว่าแบบเอ้ยตอนนี้มีแบรนด์อะไรเกิดใหม่บ้าง มีแบบแบรนด์ไหนบ้างที่แบบเขาทำขึ้นมาเสื้อผ้าอันไหนน่ารักบ้าง แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่หนูชอบไปเดินก็คือ Blue Lagoon ค่ะ อยู่ที่สยาม
อ๋อ เป็นในดิโดดิโดปะ
ใช่ค่ะที่ในใน Lido มันจะเป็นร้านแบบ multi-store ที่แบบว่ารวมแบรนด์ ไอ จี อีกทีนึงแต่ว่าเขาก็จะคัดมาแล้วประมาณหนึ่งซึ่งเราก็จะแบบว่าชอบไปบ่อยมากๆเลิกเรียนก็ไปละกับเพื่อนตลอดเลย
อ่ะ ติดตะกร้าเลยนะคะ เป็นร้านที่ทุกคนสามารถซื้อตามน้องได้แน่นอนบลูลากูนที่ลีโดสยาม และ item ไหนที่น้องใบปอซื้อบ่อยที่สุด
น่าจะเป็นแบบว่าพวกเสื้อค่ะ คือจริงๆ หนูค่อนข้างจะเป็นคนขี้งกประมาณนึง เพราะว่าแบบถ้าตัวเนี้ยมันสวยนะ
ค่ะ
มันมี detail อะไรบ้าง ต้องแบบ imagine ภาพในหัวก่อนว่าอ่ะถ้าเราซื้อเสื้อตัวนี้มา เราจะใส่กับตัวไหนได้บ้าง เราจะแบบเอาไปใส่กับลุคไหนได้บ้างอะค่ะ
อ๋อเหมือนเหมือนซื้อมาต้องมีเหตุผลอ่า
เพื่อเพื่อแบบ ใช่ ค่ะอ่ะอย่างเสื้อตัวเนี้ยวันเนี้ยที่หนูใส่มา ถ้าหนูเอาไปใส่กับกางเกงยีนอย่างเงี้ยมันก็ให้อีกลุคนึงละหรือว่าหนูใส่ชุดนี้แต่ว่าหนูเปลี่ยนรองเท้ามันก็ได้อีกลุคนึงอีกได้ได้อีกลุคนึงแล้วเหมือนกัน
อ๋อ คือเป็นคนชอบ mix and match
ใช่ค่ะ
อ่ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวอย่างแรกพูดถึงกระเป๋าที่อยู่ตรงหน้าเลย ดูแล้วติดตะกร้า Chanel แน่นอนอันนี้ เอออ่ะอย่างแรกถามก่อนทำไมถึงชอบ Chanel
เอาจริงๆเป็นแบรนด์ที่หนูชอบมากที่สุดแล้วค่ะตั้งตั้งแต่แบบว่าหนูตามมาตั้งแต่ก่อนที่หนูจะทำงานอะไรเงี้ยคือหนูจะตามแบรนด์นี้มาตลอดแล้วก็แบบว่าดูเรื่องราวอะไรเงี้ยตลอดเพราะว่าหนูชอบสไตล์ที่แบรนด์ทำออกมาแล้วก็มันมีความเป็นเราอยู่แล้วก็พอได้มา work กับแบรนด์ด้วยอะค่ะมันก็รู้สึกว่าเราก็ยิ่งอินเข้าไปอีกแล้วคือทุกๆชิ้นทุกๆคอลเลกชันของเขามันมีเรื่องราวหมดเลยก่อนที่มันจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ
ค่ะ ดูแล้วน้องเป็นคนที่ชอบ story อยู่เหมือนกัน เรื่อง item น่ะ เอออ่ะแล้วน้องใบปอชอบสไตล์ไหน
หนูรู้สึกว่าหนูไม่สามารถที่จะ define ได้ชัดเจนว่าหนูเป็นคนแต่งสไตล์ไหน คือเป็นคนที่แบบอยาก explore อะไรหลาย ๆ อย่างไปเรื่อย ๆ เพราะหนูรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันสามารถกำหนดได้เลยว่าแต่ละวันเราจะเป็นผู้หญิงคนไหนอะค่ะ
อืม อ่า โอเค อ่ะกระเป๋าสามชิ้นข้างหน้าทำไมถึงต้องเป็นสามใบนี้
ต้องลองค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วดูแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นแบบคลาสสิกนะทำไมน้องใบปอถึงชอบสามชิ้นนี้สีแดง
หนูแบบว่าไม่ได้ซื้อใบที่เป็นแบบคลาสสิกเลยค่ะเพราะว่าหนูชอบอะไรที่มันแบบดูเป็น
อ่า
seasonal ดูแบบมันมีมันตะโกนในแบบของมันแล้วอะ
ค่ะ
อาจจะแบบเป็นเป็นตัวที่เอาให้ทำ complete look อะค่ะอ่ะอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นสีแดงแล้วก็เป็นแบบหนังแก้วด้วย <laughs> คือหนูเป็นคนชอบสีแดงมากๆ แล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าเรามีกระเป๋าสักใบถ้าแล้วก็เป็น Chanel แล้วก็อยากจะมีสีแดง ซึ่งตอนนั้นหนูก็ไปดูมาแล้วที่ช็อปไทย แต่ก็แบบ เอ๊ะ จะซื้อหรือยังไม่ซื้อดีนะแล้วก็แบบหนูก็ต้องแบบย้ำคิดย้ำทำประมาณนึง เพราะว่าใบหนึ่งราคามันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
อ่า
แล้วสุดท้ายอะค่ะ หนูก็ไปได้ใบนี้มาที่สิงคโปร์ตอนที่แบบไปเที่ยวค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าโอเคมันมันต้องเป็นของเราแล้วล่ะ เราก็เลย
เออ
ได้มาค่ะใบนี้
แสดงว่าคือคิดแล้วคิดอีกนะ ดูหลายรอบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะแล้วอย่างใบนี้
ใบนี้เป็นวินเทจสีชมพ
อ๋อ
ู
โอเค
<laughs>
วินเทจ
ใช่ อันนี้เหมาะกับชุดพี่ชีวันนี้เลยค่ะ
อ่ะ อันเนี้ยใบเนี้ยน้องใบปอซื้อจากไหนอ่ะ
คือใบนี้แบบค่อนข้างจะ destiny มาก จริงๆแล้วเป็นของผู้จัดการหนูมาก่อน
ค่ะ
หา
คือพี่เฟิร์นแบบว่าเป็นคน F ของไวมาก เขาแบบเขาสามารถมีกระเป๋าวินเทจงอกออกมาได้ทุกวัน แล้วเป็นใบที่สวย แล้วสุดท้ายก็มีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอะซื้อใบนี้มานะ แต่เขาคิดว่าเขาอะไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่ เขาก็เลยเอามาขายต่อหนู
ไม่ให้หรอ มิติใหม่ของวงการ ก็คือ
ไม่ค่ะเราแบบเป็นธุรกิจ
พี่เฟิร์นใส่เบื่อแล้ว ใส่เบื่อแล้วก็เลยใบปอเอาไหมลูก ใบนี้พี่ขายเท่านี้
ใช่ แล้วเขาก็มาขายต่อหนู แล้วหนูก็แบบเอ้ยมันเป็นสีชมพู แล้วมันก็แบบน่ารักดี แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นใบที่ไม่ค่อยเห็นได้ได้บ่อยเท่าไหร่ แล้วหนูก็เหมือนแบบไปหามา
ค่ะ
แล้วก็คอลเลกชันเนี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นปีเกิดหนูพอดี หนูก็เลยแบบ เอาเลย
โอ
ใช่ค่ะ
้มีเรื่องราว
มันมีเรื่องราวก็เลยแบบโอเคต้องได้ละ
ไออันเนี้ยข้างหน้าคืออะไรคะน้องใบปอ
อ่ะหนูขอเล่าเรื่องหมวกอันนี้ก่อน คืออันนี้มันเป็น
โอเค
beanie ค่ะ มันเป็นใบที่หนูเห็นเจนนี่ใส่ เขาใส่หมวกใบนี้ แต่ว่าหนูอะไม่รู้ว่ามันคือของแบรนด์อะไร <laughs> ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบ คือโลโก้มันเล็กมากๆเลยค่ะคือมันเป็นแบบ
อ่า
คือถ้าดูดีๆเราก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคือ
โอเค
Chanel คือหนูจะจะดูตลอดใช่ไหมคะ เวลาเขามีแบบแคมเปญใหม่มา
อ่าโอเค
แล้วอันเนี้ยมันเป็น pre collection ค่ะของ
ค่ะ
Fall Winter ปีนี้ ที่เขาทำกับแบบคามิล่าค่ะ คือเหมือนวันนั้นหนูก็แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปซื้อหรืออะไร วันนั้นหนูไปกับแอลลี่ แล้วก็แบบว่าเหมือนแอลลี่เขาก็จะไปดูตุ้มหู
ค่ะ
แล้วหนูก็แบบโอเคไปเป็นเพื่อนเขาแค่นั้น แล้วทีนั้นหนูก็เลยแบบอ่ะลองถามดูแล้วกันว่ามีหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอก ถ้าถ้าไม่มีก็ดี <laughs> เพราะเราก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วพี่เขาบอกว่ามีค่ะ และเป็นใบเดียวในประเทศไทยตอนนี้
นี่
งั้นหนูก็คงต้องซื้อแล้ว
อันนี้หมวกไปแล้วแล้วอันนี้
คืออะไร
คืออะไร
คือชิ้นที่หนูเลือกมามัน อันนี้มันคือเป็น stocking ค่ะ มันเป็นแบบถุงน่อง อันนี้ก็
ถุงน่องชาแนล
เป็นถุงน่อง คือหนูเป็นคนชอบใส่ถุงน่องค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบสามารถ complete
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ มันแบบสามารถ complete look ของเราได้ดีค่ะ
ชีอยากรู้ว่าถุงน่องชาแนลเนี่ยราคาเท่าไหร่
คือคือหนูหลอกแม่ไว้อะถ้าแม่มาดูรายการ
หรอ
อ่ะ
นี้
บอกแม่เท่าไหร่
บอกแม่ไว้ประมาณหมื่นหนึ่งประมาณนี้
โอเคโอเคให้แม่เข้าใจต่อไปว่าหมื่นหนึ่งแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถไปเช็คราคาได้คราวนี้รองเท้าดีกว่าเพราะว่ารองเท้าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นนี้ต้องเป็นแบบแมรี่เจนเท่านั้นทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนชอบ Mary Jane มากๆอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใส่อยู่ตลอดเลยค่ะ ชอบมาก
มีแบบว่าแนะนำเพื่อนๆยี่ห้อไหนบ้าง
ๆโอเค ถ้าแบรนด์ไทยค่ะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือของ Songbird คือหนูรู้สึกว่าหนูชอบดีไซน์เขา แล้วก็หนังเขา
ค่ะ
cutting อะไรมันมันเนี้ยบสมกับราคาดีค่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้แพงมากเป็นหลักพัน อันนี้ตอนที่หนูเห็นคือมันเป็นดาวสีเงิน แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมาก แล้วมันก็เสริมส้นนิดนึงด้วย ก็เป็นชิ้นที่น่ารักค่ะ
อ่าติดตะกร้านะคะอันนี้คือยี่ห้ออะไรนะคะ
ติดตะกร้า Songbird ค่ะ
ซองเบิร์ดนะคะสามารถไปตามได้เลย
อ่าแล้วก็อันนี้คือการนี้อีกแบรนด์ที่หนูชอบมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของโคเปนเฮเกน แล้วก็อันเนี้ยหนูไปได้มาตอนไปนิวยอร์ก
ค่ะ
แล้วเขาลดราคาค่ะ <laughs> เราได้ของเซลล์มา
น้องชอบแบบประหยัดอยู่แล
<laughs>
ว
จริงๆคู่นี้หนูก็ใส่บ่อยมากๆ
คู่นี้อะน่ารักมากอะ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะ มันเป็นมันเป็นโบด้วย คือหนูชอบ detail โบอันเนี้ยมากๆ
อ่า
แล้วก็มันเสริมส้นด้วย มันก็ทำให้เราแบบสูงขึ้น คือมันเป็นชิ้นที่คนจะจำได้แน่นอนนะคะแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นที่เราใส่ได้บ่อยๆ
ค่ะ
ถึงคนจะจำได้ แต่ว่าเราก็ใส่บ่อยก็ถือว่าเราใช้คุ้มไงค่ะ
อ่าอ่ะโอเคมาค่ะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันต่อราวนี้เลยนะคะจากที่ดูก็คือน้องใบปอจะมีเฉดสีขาวดำแดงเยอะมาก
ประมาณนี้
คืออยากรู้ว่าปกติอะการแต่งตัวของเราอะไปงานกับชีวิตประจำวันแตกต่างกันไหม
ค่อนข้างแตกต่างนะคะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเวลาไปงานเราก็จะเลือกลุคที่มันดูเป็นเราที่เรารู้สึกว่าเราสามารถ handle สิ่งนี้ได้หรือว่าเป็นอะไรที่อยากลอง แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยหลุดสีที่มันกระโดดไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คราวนี้ขออนุญาตพูดถึงตัวนี้หน่อยเพราะมันจิ๋วมาก
มันเซ็กซี่เกิน
มันเซ็กซี่เกินสุดๆ
คือมันดูเป็นแบบ micro pants แบบจิ๋ว super super hot pants มาก แต่ว่าจริงๆ แล้วตอนใส่มันไม่ได้ดูโป๊ขนาดที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น
อ่าค่ะ
low waist แต่ว่าถ้าเราใส่กับเสื้อ oversize ปุ๊บ มันก็จะ
อ๋อโอเค
พอดี ส่วนตรงเนี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เห็นมาก <laughs> คือหนูคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบดูโป๊ที่สุดแล้ว
นี่อ่ะอันนี้ติดตะกร้าให้หน่อยว่าของแบรนด์อะไรนะคะ
อันนี้คือของแลนมี่ค่ะพี่มี่ อันนั้นก็แลนมี่เหมือนกัน
น่ารักมาก ตัวเนี้ยชิปไปซื้อตามน้องแล้วทุกคนมันหมดอ่ะ
มันน่ารักมากเลยตัวนี้หนูใส่บ่อยมากๆ
น่ารักจริงๆอ่ะ อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าน้องใบปอต้องติดตะกร้าแบบสามแบรนด์ใน ไอ จี จะติดตะกร้าแบรนด์ไหนบ้าง
Amer ค่ะ Amer Woman
อ่า
แล้วก็มี I'm not morning person วันนี้หนูก็แบบซื้อบ่อยอ่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะ Ronnie ค่ะ Ronnie Beach Town
อ๋อโอเค
เขาขายชุดว่ายน้ำแต่ว่าแบบเสื้อนี้ก็น่ารัก
แต่เอาจริงนะยากที่สุดของแฟชั่นมันคือกางเกงแบบนี้เมื่อมันยากมาก
อันเนี้ยถ้าใส่ไม่ดีคือเป็นอีก
ใช
เป็นคุณยา
่
แอโรบิกแอโร
ยที่ออกกำลังกาย
ใช่
บิก
คุณยายออกกำลังกายนะ
แต่จริงๆอันนี้หนูก็เอาไปออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ต้องใช้ให้คุ้ม
น้องใบปอ match หน่อยว่าอย่างเงี้ยคือมันต้องแต่งยังไง
อ่ะสมมติจริงๆใส่กับอันนี้ก็ได้ ก็จะลุคที่ดูคุณหนูขึ้นมาหน่อย
เฮ้ย ทำไมน้องหยิบมาแล้วมันน่ารักอะถูกต้องแล้วอยากอันอันนี้ให้น้อง match ต่อให้น้อง
โอเคค่ะ
match ต่อชอบชอบ
อันนี้อาจจะต้องมี layer อะไรแบบทับหน่อย อาจจะอ่ากระโปรงตัวนี้ทับไปมันก็
อ๋อเข้าใจแล้วยากอยู่ดีแต่ก็ยากอยู่ดีโอเค
ดูมีอะไรมากขึ้น ตัวนี้คือของ Open วาย วาย ค่ะ Openny แบรนด์เกาหลี
ค่ะ
ซึ่งตอนที่หนูไปเกาหลีรอบแรกเลยค่ะ คือหนูก็แบบ อ่ะโอเค list ไว้ว่าเดี๋ยวฉันจะไปร้านนี้นะ คือเวลาที่หนูไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมี local brand ของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นของสะสมเวลาเราไปแล้วเราก็อยากจะ เช็คอินว่าโอเคที่นี่มีร้านไหนเผื่อแบบเวลาเราซื้อกลับมาอย่างเงี้ยเราก็จะ remind ไปได้ว่าเออเนี่ยเราได้ตัวนี้มาตอนที่ไปประเทศนี้ประเทศนี้นะ
อ๋อ คือเหมือนไปทุกประเทศก็จะต้องมีของฝากกลับบ้านให้ตัวเองอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นเหมือนแบบอ่ะเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วย
เหมือนถ้าเป็นยุคก่อนต้องซื้อแบบ magnet ติดตู้เย็นอะไรอย่างนี้ แต่น้องก็จะซื้อเป็นเสื้อผ้า อ่ะโอเค
แล้วมันก็แบบเป็นคุณค่าทางใจด้วย
อ่ะมีตัวไหนที่แบบมาจากต่างประเทศอีกที่เราซื้อมาในทริปต่าง
มีตัวนี้ค่ะ อันนี้ได้มาตอนที่ไปนิวยอร์กค่ะตัวนี้คือ
ๆอืม
Sandy Liang เป็นแบรนด์ที่หนูแบบชอบมากๆ แล้วคือตอนที่หนูไปร้านเขาคือหนูแบบกรี๊ดมาก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่หนูติดตามมานานมากๆ แล้วพอตอนที่ได้ไปจริงๆ แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเหมือนฝันเป็นจริงเลยที่เออเราได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาดูแบบเสื้อผ้าทุกตัวที่อยู่บนราวค่ะแล้วเราก็แบบโอเคต้องซื้อกลับมา
อ๋อ คืออันนี้มันเป็น local brand ของนิวยอร์กเหรอคะ หรือว่าอ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็น local brand ของนิวยอร์กค่ะ อันนี้ค่ะ Jacquemus
อ๋อ
Jacquemus ก็ <laughs> ตอนไปฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากไป Jacquemus เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบ flagship store ของเขาที่ประเทศไหน แล้วพอ
อืม
เราไปฝรั่งเศสปุ๊บก็เลยคิดว่าโอเค ก็ต้องเป็นที่ที่ไปแล้วก็ได้เป็นเสื้อตัวนี้มาค่ะ
อ่า
ที่เลือกตัวนี้เลยคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นเสื้อที่เราน่าจะใส่ได้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแบบสเวตเตอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ และตัวสุดท้ายที่แขวนอยู่บนราว
อ่า
อันนี้คือ
อันนี้ดูแบบคนสวยมาก <laughs> ชุดนี้แลนมี่ค่ะ ของพี่มี
ทำไมถึงเลือกเอาตัวนี้มาโชว์คะ
คือตัวนี้เป็นเป็นชุดที่หนูเห็นแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันสวยมากๆ มันเหมือนเจ้าหญิงอะค่ะ ด้วยความแบบ detail ปักอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือพอเราได้มาจริงๆ
ค่ะ
เราได้เห็นของจริงปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันสวยมาก แล้วตอนที่ใส่ไปแล้วเราก็รู้สึกแบบสวยมาก รู้สึกเป็นเจ้าหญิงเลย
อ่า เอางี้ให้น้องใบปอติดตะกร้าไทยดีไซเนอร์สามแบรนด์ที่ชอบ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อ่ะอันเนี้ยที่เอามาก็แลนมี่
โอเค
เยอะสุดค่ะ แล้วก็มี Dry Clean ค่ะ Dry Clean ก็เป็นแบรนด์ที่
อ่า
ที่หนูชอบเหมือนกัน Dry Clean Only ค่ะ Patchwork อะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นจุดเด่นของแบรนด์เขา แล้วก็พี่เบสก็น่ารักมาก
โอเค อ่ะสองสองแบรนด์ละอันสุดท้าย
Stresses ค่ะ Stresses ก็เป็นแบรนด์ที่ทุกครั้งที่เรา work กับ Stresses ก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีเรื่องราวเยอะมากๆ แบบกว่าที่จะออกมาเป็นผ้าแต่ละผืน แล้วหนูเคยไปแบบ exhibition ของเขาด้วย แล้วก็อินอินมากๆค่ะ
อ่า โอเค ฉะนั้นใครจะขายเสื้อผ้าน้องใบปอนะคะ รบกวนส่งโปรไฟล์แล้วก็ส่ง
ลองมาส่งเรื่องราวมาให้อ่านหน่อย
รายละเอียดของเสื้อผ้า ส่งเรื่องราวมาด้วยนะคะ ไม่ได้เพียงแค่ส่งแบบเสื้อมานะ อ่ะ โอเค สุดท้ายให้น้องใบปอฝากผลงานหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ Love Stuck รักวนลูปค่ะ เป็นภาพยนตร์นะคะ เป็นเรื่องแรกเลยค่ะ ที่ประเทศไทยทำกับ Prime Video นะคะ ก็ฉายแล้วค่ะ stream ทั่วโลกเลยค่ะ ทาง Prime Video ค่ะ
เออแล้ว
เออแล้วพระเอกเป็นใครพระเอก
พระเอกคือพี่เจมี่เจมส์ค่ะ แล้วก็แต่หนูเล่นเป็นน้องสาวพี่เจมี่เจมส์
อ๋อ
แล้วก็มีพี่จูเน่ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วมี YouTube ด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็ทำ YouTube ด้วยค่ะ ก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปได้แบบเห็นมุมอื่นๆของเราบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ชื่อใบปอยูแอรี่ค่ะ ชื่อเดียวกับ ไอ จี เลยค่ะ ฝาก ไอ จี ด้วยค่ะ
เอออ่ะมีของฝากให้น้องด้วยนะคะวันนี้
อุ้ย
นี
อุ้ยขอบคุณค่ะ
่ แปรงแต่งหน้าค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อัปเดตอัปเดต อัปเดตให้
โอเค ขอบคุณนะคะพี่ชี
ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ happy มาก ได้แบบว่าเหมือนเปิดโลกของ Gen Y อย่างเรามาสู่ Gen Alpha ว่ายุคนี้น้องเขาแต่งตัวยังไง เออรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเอากลับไป match ตาม แล้วก็ชื่นชอบการแต่งตัวของน้องใบปอนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามผลงานต่อไปขอบคุณมากค่ะน้องใบปอ
ดีใจมากค่ะได้แบบ
อยากให้ชี้ติดตะกร้าใคร
มาพูดคุย
คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ